อ่าก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับรายการเคนท็อปด้วยผมตะวันนะครับ อ่าวันนี้เราก็อยู่เกม Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมยังไม่ได้มาอัดหรอก ก็ของนะก็มีเหมือนเดิม นะอุ้ย เนี่ย ก็เหมือนเดิมนะครับอืม ก็วันนี้ผมจะพาไปดู สิ่งแปลกๆอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ อ๋อ เดี๋ยวผมจะไป ลงถ้ำนงน้ำบอกว่าไฟปักเอาไว้แล้ว ถ้าผมสังเกตว่าทำไม เอ็น พี ซี มันเยอะ อ่ะ เฮ้ย เยอะ นี่เยอะหรือว่าอะไร หรือว่าธรรมดา หรือว่ามันเกี่ยวกับที่หมู่บ้านมันใหญ่อะ ก็ไม่รู้นะ ก็ผมก็มาเล่นเองบ้างแล้ว ก็ไปสำรวจในถ้ำโน้น เอาไฟไปไฟหมดหีบเลยนะครับ ก็เอาไฟไป แปดชุดครับ ชุดละหกสิบสี่ครับ นี่ดูผมปักครับ นี่คือใช้ไปที่ขุดเหล็กนี่พังไปสามอันแล้วนะ ก็คือขุดตรงแรกตอนนี้มันแบบเป็นตันๆ มีแต่กรวดขุดหมดเลย วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ ว้าว ก็ตรงนี้นะครับ ที่ผมจะพามาดู ก็ดูนะมันมีลาวา แล้วก็ถ่าน ก็ไม่ใช่ประเด็นครับ ตรงคือตรงนี้ครับ ครับ เอ้ยเชี่ยหายลืมเอาไฟมา อู้อู้เนี่ย ผมสำรวจสุดถึงตรงนี้ครับ เพราะเมื่อวาน หิวข้าวมากเลยก็เลยหยุดเล่นนะครับ เนี่ย ผมยังไม่ได้ลงไปนะครับ มีตัวอะไรไหมเนี่ย อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย เพชร เฮ้ย อู้ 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 ไอ้สัส ขุดเลย อู้ เฮ้ย เฮีย แม่งมีลาวาปะวะ เฮ้ย อือหือ อือหือ เฮ้ย โอ้ เฮ้ย โอ้ ผมสร้างโลกนี้ดีจริงๆนะครับ โอ้ สร้างมาก็เกิดบนหมู่บ้านมีพีระมิด โห มีให้แลกเอเมอรัลด์อย่างง่ายๆ โอ้ย ทำไมมันง่ายอย่างนี้เนี่ย เอ้ย อะไรวะ มันมีอย่างนี้ด้วยหรอ แบบ สร้างๆอยู่เจอเพชรอย่างเงี้ย โอ้โห อืม ทำไมมันเยอะจังอะ หมดยังเนี่ย อ๋อ หมดแล้ว หมด ได้มาสามเจ็ดก้อน ว้าว what the fuck อู้ โอ้ย สัตว์ยังไม่หมดเลยอะ อุ้ย ช่องซับซ้อนอะไรอย่างนี้ อู้ มีลาวาวะ เฮ้ย จริง จริงด้วยที่ไหนมี อู้ อู้ what the fuck เอ้า บั๊กอะเนี่ย เอ้ย อะไรวะ กูเวลยี่สิบแล้วเหรอ แล้วตรงนี้มัน อู้ what the hell เฮ้ย ทำไมลาวาเป็นอย่างนั้นนะ เฮ้ย ผมว่า ผมสังเกตว่าอาจจะมีทางไปต่อ โอ้ มีเพชรอีกไหมเอ่ย อ๋อ แล้วตรงนี้กูทำไงดีเนี่ย เฮ้ย ไม่ ไอ้เหี้ย โอ้ย ไอ้สัตว์ no เอ้ย เพชรกู ไอ้เหี้ย ไอ้จังไรเอ้ย เดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งมืดเลยสัตว์ แม่ โอ้ย จะร้องไห้ ไอ้เหี้ยเอ้ย เอาทางไหนวะ ไอ้เหี้ย เพชรกู ไอ้สัตว์ โอ้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เหี้ยเอ้ย